โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนลงทะเบียนโปรแกรม ไอ ดี เอ็ม เออ ไอ ดี เอ็ม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่ โอเค ขั้นแรกเลย ชื่อนามสกุล อีเมล serial number โอเค เดี๋ยว serial number เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะ ชื่ออย่าใส่อะไรไปก็ได้ นามสกุล อีเมล อะไรไปก็ได้ serial number นี่ ปั๊บ แต่ก่อนจะกดตกลงนี่คุณต้องปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ปิดไม่ว่าจะเชื่อมต่อเน็ตอะไรอยู่ ปิดไปหมดเลย โอเค ปิดแล้ว จากนั้นก็ทำการกดตกลง นี่ แล้วก็รันโปรแกรมขึ้นมาครับ
すやすや
แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ยอดมาก แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ
夢を見てる
เราต้องปิดอินเทอร์เน็ตก่อน เพราะว่าเจ้าโปรแกรมมันจะไปค้นหารหัสในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรประมาณนี้แหละ แต่ถ้าปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่โปรแกรมมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันจะให้ลงทะเบียนใหม่เหมือนเดิม โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ずこぼれた。